สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Aksorn on Learn พบกันอีกแล้วกับครูพิยุทธ์ในวิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งเรื่องจำนวนตรรกยะ และในวันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของการคูณและการหารเศษส่วนนะครับ ไปพบกันเลยครับ
ครับในคราวที่แล้วเนี่ยเราได้คุยกันในเรื่องของการบวกและการลบเศษส่วนไปแล้วนะครับเรามาทบทวนการบวกและการลบเศษส่วนกันก่อนนะครับ การบวกและการลบเศษส่วนเนี่ยนะครับ จะเศษส่วนที่จะบวกลบกันได้เนี่ยต้องทำยังไงก่อนนะ ต้องทำส่วนให้มันเท่ากันก่อนถูกไหมครับถึงจะบวกลบกันได้ถูกไหมนะครับวันนี้ครับเราจะมาคุยกันในเรื่องของการคูณและการหารเศษส่วนซึ่งวิธีการเนี่ยจะแตกต่างกันไปเลยนะนะครับเรามาดูกันนะครับ อ่ะ นะครับมาดู ตัวอย่างนิดนึงนะครับตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะครับอ่ะสมมุติว่า ถ้าครูอยากจะเอาหนึ่งส่วนสองคูณกับห้าส่วนหกครับ นะถ้าครูอยากจะเอาหนึ่งส่วนสองคูณกับห้าส่วนหกเนี่ย อ่ะ ห้าส่วนหกเป็นยังไง นะครับเห็นไหมมีแท่งๆตรงนี้นะครับ มีทั้งหมดหกช่อง ห้าส่วนหกก็คือเห็นไหมระบายสีไปห้าช่องนะครับจากหกช่อง หนึ่งส่วนสองคือครึ่งหนึ่งของห้าส่วนหก เพราะฉะนั้นหนึ่งส่วนสองเนี่ยก็คือเอาแท่งเดิมเนี่ยนะครับเอามาตัดครึ่งเลยครับตัดครึ่งเลย นะครับซึ่งไอ้เจ้าหนึ่งส่วนสองเนี่ยก็คือบริเวณที่ระบายสีทึบขึ้นไปอีกตรงนี้ นะครับเห็นไหม ซึ่งไอ้เจ้าส่วนที่ระบายสีทึบขึ้นไปอีกตรงนี้เนี่ยนะครับก็ถือเป็นกี่ส่วนครับห้าส่วนในสิบสองส่วน เพราะฉะนั้นหนึ่งส่วนสอง ของห้าส่วนหกก็คือหนึ่งส่วนสองคูณห้าส่วนหกเนี่ยนะครับหรือครึ่งของครึ่งหนึ่งของห้าส่วนหกเนี่ยก็คือห้าส่วน สิบสองนั่นเอง นะครับ นะอันนี้คือตัวอย่างให้ดูนะครับแต่คราวนี้หลักการในการคูณของเศษส่วนเนี่ยนะครับอยู่ตรงนี้ครับผลคูณของเศษส่วนก็คือเศษส่วนที่มีตัวเศษเท่ากับผลคูณของตัวเศษ และตัวส่วนเท่ากับผลคูณของตัวส่วน นะครับยังไงอ่ะง่ายๆเลยครับ ถ้าครูมี A ส่วน B อยากคูณกับ C ส่วน D ครูก็เอา บนคูณบน A คูณ C เลย แล้วก็ล่างคูณล่างก็คือ B คูณ D dog เลย เห็นไหมครับสรุปนะ เวลาที่จะนำเศษส่วนสองตัวมาคูณกัน นะครับทำยังไงเอาเศษคูณเศษ ส่วนคูณส่วนได้เลย นะครับก็จะออกมาเป็นผลคูณแต่พอคูณเสร็จอย่าลืมนะครับ ตัดทอนให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำซะด้วย และถ้าคูณแล้วเป็นเศษเกินซึ่งโดยส่วนใหญ่เวลาคูณกันเนี่ยนะครับส่วนมากเนี่ยเวลาคูณกันจะเป็นเศษเกินกันเนี่ย ให้เปลี่ยนเป็นจำนวนคละซะด้วยนะครับ นะ นะครับนี่คือหลักการนะครับอย่าลืมนะเวลาคูณเศษส่วนทำไงนะเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนไปเลยถูกไหม นะครับมาดูตัวอย่างแรกครับ อ่าเห็นไหมตัวอย่างที่สิบสามข้อที่หนึ่งนะถ้าครูอยากจะเอาลบสองเศษสองส่วนเก้าคูณกับสามส่วนห้า นะครับครูก็ทำเนี่ยจำนวนคละตรงนี้ให้เป็นเศษอะไรก่อนให้เป็นเศษเกินก่อนนะครับเป็นลบยี่สิบส่วนเก้าคูณกับสามส่วนห้าแต่เวลาคูณจำนวนลบคูณจำนวนบวกคำตอบต้องเป็นจำนวนอะไรครับจำนวนลบนะตรงนี้ต้องระวังเรื่องเครื่องหมายด้วยอย่าคูณเพลินนะครับ นะอย่าคูณเพลินนะอ่ะเวลาคูณกัน เรารู้แหละครับว่าจะนำตัวบนคูณตัวบน นะครับจะนำตัวบนคูณตัวบนแล้วก็จะนำตัวล่างคูณกับตัวล่าง นะครับแต่อย่าลืมว่าเวลามันคูณกันเนี่ยมันสามารถตัดทอนได้อย่างอิสระเลยนะ ล่างตัดกับบนตรงไหนก็ได้บนตัดกับล่างตรงไหน ตรงไหนของล่างก็ได้นะครับเห็นไหมครับเราก็จะสังเกตเห็นว่าเนี่ยเออเลขห้าเนี่ยนะจะตัดกับยี่สิบได้ เห็นไหมครับตรงนี้ครูก็เลยตัดเป็นห้า หนึ่ง ห้า ห้า สี่ ยี่สิบแต่เครื่องหมายยังเป็นเลยอยู่เป็นลบอยู่นะครับมันเลยเป็นตรงนี้นะโอเคนะครับ แล้วครูก็สังเกตเห็นว่า สามเนี่ยนะครับสามเนี่ยตัดกับเก้าได้อีก นะครับก็สาม หนึ่ง สาม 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 เก้านะครับก็ตัดไปนะครับตรงนี้ก็จะเหลือลบสี่คูณกับหนึ่งแล้วก็สามคูณกับหนึ่งนะครับบนคูณบนล่างคูณล่างแล้วก็ได้เป็นลบสี่ส่วนสาม ซึ่งไอ้เจ้าลบสี่ส่วนสามเนี่ยพอทำให้เป็นจำนวนคละเนี่ยก็จะเป็นลบหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสามนั่นเอง นะครับ อ่าพอเข้าใจไหมเข้าใจนะ มาดูอีกครับดูตัวอย่างนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะได้มาทำแบบฝึกหัดกันได้นะครับอ่าในข้อที่สองครับ ข้อที่สอง นะครับ ตรงนี้ นะครับ ลบหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสองนะครับลบหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสอง นะครับ คูณกับลบเจ็ดเศษหนึ่งส่วนห้านะครับคูณกับลบเจ็ดเศษหนึ่งส่วนห้า อ่าโอเคอันนี้มันเป็นจำนวนคละนะครับทำให้เป็นเศษเกินก่อนถูกไหม นะอ่ะทำให้เป็นเศษเกินก็เป็นลบสามส่วนสอง ห้าคูณเจ็ด สามสิบห้าบวกหนึ่งเป็นสามสิบหกก็ได้เป็นลบสามสิบหกส่วนห้านะครับเป็นอย่างนี้ อ่าจะอย่าลืมนะดูเครื่องหมายด้วยลบคูณลบได้เลยครับได้บวกเห็นไหมคำตอบจะต้องเป็นบวกเนาะเล็งไว้ก่อนเล็งไว้ก่อนนะครับจะได้ไม่ผิดนะครับ อ่ะเวลาคูณตัดทอนได้ไหมดูซิได้สองตัดกับสามสิบหกได้ได้สิบแปดเห็นไหมครับ นะอ่ะจากนั้นนักเรียนก็นำลบสามคูณกับและ คูณกับลบสิบแปดนะครับ ก็ได้เป็นห้าสิบสี่นะครับ อ่ะล่างหนึ่งคูณห้าได้แล้วได้ห้าเป็นห้าสิบสี่ส่วนห้า ปรับให้เป็น จำนวนคละนะครับได้สิบเศษสี่ส่วนห้าแบบนี้ นะครับเห็นไหมไม่ยากเลยเนาะ นะครับดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะครับ โอ้คราวนี้ถ้าคูณกันเยอะๆล่ะทำยังไง คูณกันเยอะทำยังไง คูณกันเยอะๆก็ตัดกันมันเลยใช่ไหม นะแต่ว่าอย่าลืมนะต้องทำให้ จำนวนคละเนี่ยให้เป็นเศษเกินก่อนแล้วค่อยดูนะครับว่าอะไรตัดกันได้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันตัดกันข้ามข้ามสามจำนวนเนี่ยตัดกันข้ามไปข้ามมาก็ได้นะครับอ่ะแต่ตรงนี้เขาจัดกลุ่มกันให้อยู่ในตรงนี้ก่อนนะครับ ดู ตรงนี้เนี่ยเปลี่ยนลบสองเศษสองส่วนหกเนี่ยให้เป็นลบสิบสี่ส่วนหก นะครับจะกลายเป็นลบสองส่วนยี่สิบห้าคูณกับสิบห้าส่วนแปดแล้วก็คูณกับลบสิบสี่ส่วนหก อ่าเขาทำเอาตรงนี้สองตัวนี้คูณกันก่อนนะครับก็สังเกตเห็นว่าสองตัดกับแปดได้นะครับสิบห้าที่อยู่ข้างบนกับยี่สิบห้าที่อยู่ข้างล่างเนี่ยใช้แม่ห้าตัดได้นะครับตรงนี้ตัดกันไปก็เหลือลบหนึ่งคูณกับสามข้างบนแล้วก็ห้าคูณกับสี่ข้างล่าง นะครับพอตัดตรงนี้ปุ๊บก็จะกลายเป็นลบสามส่วนด้วยยี่สิบ นะครับลบสามส่วนด้วยยี่สิบคูณด้วยลบสิบสี่ส่วนหกลบคูณลบได้เลยครับ ได้บวกนะได้บวกนะครับแล้วก็เห็นไหมครับว่าสามเนี่ยสามารถตัดกับหกได้ นะครับและเจ็ดเนี่ยก็ตัดกับสิบสี่ได้ นะครับอ่าไม่ใช่สิสองเนี่ยตัดกับสิบสี่ แล้วก็ตัดกับยี่สิบได้เป็นเจ็ดส่วนสิบตรงนี้ นะครับเคลียร์นะโอเคพอตัดกันไปปุ๊บก็จะเหลือเป็นลบหนึ่งคูณกับและลบเจ็ด ส่วนด้วยสิบคูณกับอะไรครับสองได้ยี่สิบ นะครับลบคูณลบได้บวกก็ได้เจ็ดส่วนเลยครับเจ็ดส่วนยี่สิบ นะครับ เคลียร์นะตรงนี้เนี่ยนะครับไอเศษส่วนเนี่ยเวลาที่เราคูณเนี่ยเศษส่วนเนี่ยก็ถือว่าเป็นจำนวนจำนวนจริงชนิดหนึ่งซึ่งมันใช้สามารถใช้คุณสมบัติของจำนวนจริงได้เช่นเดียวกันนะครับ ไปดู ตัวอย่างถัดไปนะครับในตัวอย่างถัดไปนะครับ เห็นไหมนะครับเวลาคราวนี้ถ้าเรา อ่าถ้าเราอยากจะ คูณด้วยบวกด้วยนะครับของเศษส่วนเนี่ยเห็นไหมจงหาผลลัพธ์ของสามส่วนสอง คูณกับลบห้าส่วนแปดแล้วไปบวกกับสี่ส่วนสามคูณกับลบห้าส่วนแปดตรงนี้เนี่ยเราสังเกตเห็นไหมครับว่า มี ตัวที่สามารถดึงออกนอกวงเล็บได้ ลบห้าส่วนแปดมีทั้งสองวงเล็บนะครับเห็นไหมตรงนี้เป็นสมบัตินะครับ เห็นไหมเป็นสมบัตินะอ่ะเราเหมือนกันนะครับเราสามารถเอาสองเอาสองตัวนี้ดึงออกมานะครับเป็นตัวเดียวได้เป็นแบบนี้ นะครับและตรงนี้ตรงกลางนี่ยังเป็นเครื่องหมายอะไรอยู่ครับตรงกลางเป็นเครื่องหมายบวก เราก็นำสองตัวนี้เอามาทำอะไรกันครับ เอามาบวกกันนะครับเราค่อยคูณด้วยแหละลบห้าส่วนแปด เราจะได้ไม่ต้องคูณสองทีถูกไหมเราบวกแล้วก็คูณทีเดียวนะครับ จำตอนบวกกันได้ไหมครับตอนบวกต้องทำยังไงครับทำส่วนให้เป็นไงกันครับเท่ากัน นะอ่ะส่วนเท่ากันละเป็นเลขหกนะครับแล้วก็นำตัวเศษบวกกันนะครับได้สิบเจ็ด ส่วนหกคูณด้วยลบห้าส่วนแปดอย่าลืมนะนี่บวกคูณด้วยจำนวนเต็มอ่าจำนวนลบ ก็คือเป็นลบนะครับบวกคูณลบได้ลบคำตอบเป็นลบนะครับอ่ะตัดกันตัดกันได้ไหมตัดกันไม่ได้นะครับก็ถ้าตัดไม่ได้ทำไง บนคูณบน ล่างคูณล่างนะครับ นะอ่ะคูณกันมานะครับได้ลบแปดสิบห้าส่วนสี่สิบแปด นะครับเป็นเศษเกินทำให้เป็นจำนวนคละได้ลบหนึ่งเศษสามสิบเจ็ดส่วนสี่สิบแปดนั่นเอง นะครับ พอไหวนะนะครับอ่า ต่อมาครับเมื่อกี้เราคูณกันไปแล้วเนาะ เมื่อกี้คูณกันไปแล้วนะครับคราวนี้เรามาดูในเรื่องของการหารบ้าง นะครับในเรื่องของการหารบ้างการหารทำยังไง นะครับเวลาหารกันเนี่ยนะครับเจ้าสมมุติว่าครูอยากจะเอาสองส่วนสี่หารด้วยสามส่วนสี่ นะสองส่วนหารด้วยอ่าสองส่วนสี่หารด้วยสามส่วนสี่มันก็คือสองส่วนสี่อยู่ข้างบนเนี่ยครับ แล้วสามส่วนสี่เนี่ยอยู่ข้างล่างครับ นะครับแล้วถ้าครูเวลาหารเนี่ยครูก็อยากทำส่วนให้มันเป็นเลขหนึ่งเพื่อจะหาคำตอบนะครับตรงนี้ครูก็คูณด้วยเลยครับคูณด้วยสี่ส่วนสามเห็นไหม อ่ะอย่างนี้แล้วกันคูณด้วยสี่ส่วนสามทั้งบนและล่าง แล้วข้างล่างก็เป็นเลขอะไรไปเลขหนึ่งไป นะครับอยากให้ทำส่วนให้เป็นเลขหนึ่งเพราะคำตอบต้องส่วนต้องเป็นเลขหนึ่งนะครับอ่ะ ก็นำตัวบนสองตัวบนคูณเหมือนเดิมครับหลักการคูณธรรมดานะครับ อ่ะคูณกันเสร็จปุ๊บนะครับบนคูณบนล่างคูณล่างตัดทอนกันเรียบร้อย นะครับอ่ะตัดได้เนี่ยก็เป็นสองส่วนสาม นะครับอันนี้ก็คือ concept นะครับหรือหลักการในการหารนะครับ อ่ะลองดู อีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ สมมุติว่าครูเนี่ย นะอยากจะนำ สามส่วนสี่นะครับ หารด้วยสองส่วนสี่ก็คือสามส่วนสี่ส่วนด้วยสองส่วนสี่ เห็นไหมครูอยากจะทำส่วนให้เป็นเลขอะไรเหมือนเหมือนเหมือนเดิม อยากทำส่วนให้เป็นเลขอะไรครับ เลขหนึ่งเนาะอ่าเห็นไหมครูก็เลยคูณด้วยแหละคูณด้วยสี่ส่วนสองทั้งบนและล่างนั่นเอง นะครับคูณเศษส่วนเป็นเลขหนึ่งแล้วตัวบนคูณกันแล้วก็เหลือสามส่วนสอง นะครับ อ่า นะตรงนี้เนี่ยอยากจะโชว์ให้ดูครับว่าเมื่อกี้นี้เราเอาสองส่วนสี่หารด้วยสามส่วนสี่ แต่คราวนี้เราเอาสามส่วนสี่หารด้วยสองส่วนสี่เนี่ยนักเรียนจะเห็นว่า มันได้คำตอบที่ไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะบอกว่าการหารเนี่ยไม่สามารถสลับที่กันได้นะ นะครับ การหารสลับที่กันไม่ได้นะครับ โอเค นะครับคราวนี้ครับ มาดูนิยามอ่ามาดูหลักการของการหารครับผลหารของเศษส่วนคือ ผลคูณของเศษส่วนโดยเศษส่วนที่เป็นตัวคูณต้องเป็นส่วนกลับของเศษส่วนที่เป็นตัวหาร นะครับหรือเราอาจจะเข้าใจง่ายๆอย่างนี้ครับ เปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วนนะครับแบบนี้นะดูนะอ่ะตรงนี้ก็ได้ ถ้าครูอยากจะเอา a ส่วน b ตั้ง หารด้วย c ส่วน d ให้เปลี่ยนหารเป็นคูณ และกลับเศษเป็นส่วนซะ นะโอเคสรุปนะครับหลักการหารเปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วนแล้วค่อยคูณกันแต่เวลาคูณดูเครื่องหมายด้วย นะครับโอเคนะ มาดูตัวอย่างของการหารกันดีกว่านะครับ ดูตัวอย่างของการหารกันดีกว่า นะครับอ่ะเอาง่ายๆก่อน นะครับเห็นไหมถ้าครูอยากจะหาผลหารของอ่าลบสิบสี่ส่วนสิบห้า หารด้วยสองส่วนสาม เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วน นะครับแล้วค่อยคูณกันตามปกติ เห็นไหมก็อ่ะเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนคูณกันตามปกติตัดทอนได้ก็ตัด นะครับอ่ะอันนี้ตัดได้ก็เหลือลบเจ็ดส่วนห้านะครับลบเจ็ดส่วนห้าเนี่ยเป็นเศษเกินนะครับตรงเนี้ยก็จะได้เป็นอะไรครับหนึ่งอ่าลบหนึ่ง เศษสองส่วนห้านะครับ โอเคนะนะครับอ่าประมาณนี้นะครับอ่ะดูต่อ เห็นไหมอ่า คราวนี้ ถ้าครูอยากจะเอาเก้าส่วนสิบหกหารด้วยลบหนึ่งเศษสามส่วนแปด ครูก็เปลี่ยนลบหนึ่งเศษสามส่วนแปดเนี่ยให้เป็นเศษเกินก่อนเห็นไหม จากนั้นก็ step เดิมเลยครับเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนแล้วคูณกันตามปกติ นะตัดได้ก็ตัดตัดไม่ได้ก็คูณกันไปอันนี้ตัดได้เนี่ยครับแปด หนึ่ง แปด แปด สอง สิบหกตัดได้ ก็จะเหลือเก้าคูณกับลบหนึ่งแล้วก็สองคูณกับสิบเอ็ดบนคูณบนล่างคูณล่างกันตามปกติแต่อย่าลืมคำนึงถึงเครื่องหมายด้วยนะครับเห็นไหม นะครับเป็นเครื่องหมายด้วย พอไหวไหมครับ เข้าใจนะอ่ามาดูคราวนี้ดูแบบวุ่นวายหน่อยนึง วุ่นวายหน่อยนึงอ่ะตัวอย่างนี้วุ่นวายหน่อยนึงนะครับ ตัวอย่างที่สิบเก้า ลบเจ็ดเศษหนึ่งส่วนห้า หารสามส่วนสี่ นะครับใส่วงเล็บตรงนี้เสร็จปุ๊บแล้วค่อยไปหารกับเก้าส่วนสอง นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราสามอาจจะทำสามารถทำรวดเดียวได้เลยนะครับดูนะ อ่ะเปลี่ยนลบเจ็ดเศษหนึ่งส่วนห้าเนี่ยให้เป็นอ่าเศษเกินก็เป็นลบสามสิบหกส่วนห้า ตรงนี้ก็จะเป็นลบสามสิบหกส่วนห้าหารด้วยสามส่วนสี่แล้วหารด้วยเก้าส่วนสอง เห็นไหมครับเปลี่ยนหารเป็นคูณ เปลี่ยนหารเป็นคูณ กับเศษเป็นส่วน เปลี่ยนหารเป็นคูณ กับเศษเป็นส่วนทีเดียวเลย นะครับตรงนี้มันก็จะได้เป็นลบสามสิบหกส่วนห้าคูณกับสี่ส่วนสามแล้วคูณกับสองส่วนเก้า เวลาคูณกันบนคูณบน ล่างคูณล่างตัดทอนกันได้ให้ตัดทอน เขียนนะอ่าเห็นไหม นะครับพอเสร็จกันปุ๊บตัดปุ๊บก็จะเหลือตัวพวกนี้ละนะครับแล้วก็คูณกันตามปกติได้ลบสามสิบสองส่วนสิบห้า นะครับพอปรับให้เป็น จำนวนคละก็เป็นลบสองเศษสองส่วนสิบห้า นะครับอันนี้คือการอ่าคือการหารเศษส่วนนะ นะครับ ไปดู แบบฝึกหัดกันครับ นะครับไปดูแบบฝึกหัดกันนะครับจาก ความรู้ตรงนี้นะครับที่ครูสอนไปทั้งหมดเนี่ยวันนี้เราในคุยกันในเรื่องของการคูณและการหารสรุปกันอีกครั้งนะครับ นะครับเวลาคูณทำยังไงครับเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนตัดทอนได้ให้ตัดคำนึงถึงเครื่องหมายบวกลบด้วย นะครับถ้าเป็นหารทำยังไงเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนแล้วคูณกันตามปกติ อย่าลืมคำนึงถึงเครื่องหมายด้วย เจอวงเล็บให้ทำในวงเล็บก่อนนะครับ เดี๋ยวนักเรียนลองทำแบบฝึกหัดที่ สองจุดหนึ่ง คอควายดูนะครับแล้วเรามาพบกันใน หัวข้อหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ
ก็จบกันไปแล้วสำหรับในตอนนี้ในเรื่องของการคูณและการหารเศษส่วน ในตอนหน้าเราจะมาคุยกันในเรื่องของการนำความรู้เกี่ยวกับเศษส่วนไปใช้ในชีวิตจริง แล้วพบกันนะครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education